สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือเรื่อง สัตว์เรืองแสงให้ฟังกัน สัตว์หลายชนิดเนี่ย สามารถเปล่งแสงสว่างให้ออกมาจากตัวของมันเองได้นะ ซึ่งมันจะทำให้เรามองเห็นแสงเรืองๆ การเรืองแสงหรือการเปล่งแสงของสัตว์เนี่ย เกิดจากเซลล์ของแบคทีเรีย ที่อาศัยอยู่ในตัวของสัตว์นั้น เป็นประจำตามส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น ที่ท้อง ที่ลำตัว ส่วนหัว เป็นต้น สัตว์นะที่เรืองแสงได้ ก็จะมีทั้งสัตว์ชั้นต่ำ เช่นพวกจุลินทรีย์ที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ แต่เราสามารถมองเห็นแสงที่มันเปล่งออกมาได้ ในขณะที่มันรวมตัวอยู่มากๆในที่มืดๆ จุลินทรีย์เหล่านี้ เกิดจากซากของสิ่งมีชีวิต หรือตามน้ำครำที่สกปรกนั่นเอง ส่วนสัตว์บางชนิดเนี่ย สามารถเปล่งสีแสง ได้เป็นบางเวลา เช่น หิ่งห้อย การเปล่งสีแสง เนี่ยเพื่อต้องการล่อเพศตรงข้าม เพื่อการสืบพันธุ์ ซึ่งเป็นการเปล่งแสงบอกทิศทางให้ตัวผู้บินตามมานั่นเอง สัตว์บางชนิด ใช้การเรืองแสงล่อเหยื่อให้เข้ามาใกล้ๆ เพื่อจะได้จับกินเป็นอาหาร ส่วนสัตว์บางชนิด ใช้การเรืองแสง เพื่อข่มขู่ศัตรูไม่ให้เข้ามาใกล้ ซึ่งเป็นการป้องกันอันตรายจากศัตรูนั่นเอง สัตว์เซลล์เดียวบางชนิด สามารถเปล่งแสงออกมาได้ และแสงที่เปล่งออกมานั้นเปลี่ยนได้ตามสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวของมันด้วยนะ นับว่าเป็นการปรับตัวเองให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดี ในคืนเดือนมืด หรือคืนข้างแรม เราอาจจะเห็นแสงบุบวาบตามพื้นดิน ที่ชื้นแฉะสกปรก หรือบริเวณที่มีซากสัตว์ ทำให้ผู้ที่มองเห็นคิดว่าเป็นแสงของผีกระสือ มาดูดกินซากสัตว์ แต่ความจริงแล้วนะ แสงที่เราเห็นนั้นนะ เป็นแสงของพวกจุลินทรีย์ที่เปล่งแสงออกมานั่นเองนะครับ สัตว์พวกแมลงเนี่ย ที่สามารถเปล่งแสงให้เราเห็นได้ ก็จะได้แก่ หิ่งห้อย แสงหิ่งห้อยที่บินอยู่ในเวลากลางคืนมืดๆเพียงตัวเดียว เราอาจเห็นแสงของมันได้ไกลเป็นสิบสิบเมตร เจ้าหิ่งห้อยเนี่ย มันชอบเกาะตามต้นไม้ริมน้ำชายเลน เช่นต้นลำพู ต้นโกงกาง เจ้าฝูงหิ่งห้อยที่เกาะบนต้นไม้ริมน้ำในเวลากลางคืนนะ เราจะมองเห็นแสงสีเขียวอมเหลืองอ่อนๆและกระพริบวับวาบวับวาบเป็นจังหวะได้อย่างสวยงามทีเดียว เคยมีผู้เล่าว่า ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาบางคน ขณะยังเรียนหนังสืออยู่ สมัยที่เขาเป็นเด็กๆนั้นน่ะ เขาเป็นลูกของช่างทำรองเท้ายากจนมาก เมื่อถึงเวลาอ่านหนังสือ เขาเคยใช้แสงสว่างจากตัวหิ่งห้อย โดยการจับมันมาใส่ขวดโหลไว้มากๆแสงที่มันเปล่งออกมาสามารถมองเห็นตัวหนังสือได้เลย เจ้าหิ่งห้อยเนี่ย มันจะเปล่งแสงได้ทั้งตัวผู้และตัวเมียเลยนะ เหตุที่มันชอบเกาะตามต้นไม้ริมน้ำ ก็เพราะมันต้องการจะวางไข่ตามที่ชื้นแฉะ เช่นตามชายเลน ริมแม่น้ำลำคลอง หรือว่าเป็นชายทะเลนั่นเอง เจ้าหนอนรถไฟเนี่ย ก็เป็นสมญาของหนอนชนิดหนึ่ง ที่พบมากในประเทศบราซิล หนอนรถไฟเนี่ย เป็นหนอนตัวอ่อนของแมลงชนิดหนึ่ง ที่มีลวดลาย ขณะที่เรืองแสงสมกับชื่อของมันจริงๆแสงที่มันเรืองออกมามี12คู่ เป็นแสงสองสี คือตรงบริเวณหัว1คู่ และตามลำตัวอีก11คู่ เรียงตามยาวของลำตัว ปล้องละ1คู่ จุดเรืองแสงบริเวณหัว1คู่นั้นน่ะ จะเรืองแสงต่อเนื่องกันตลอดเวลา ส่วนจุดเรืองแสงบริเวณลำตัว11คู่นั้น ปกติแล้วจะไม่มีการเรืองแสง แต่ถ้าเมื่อใดมันถูกรบกวน หรือขณะมันเคลื่อนตัว มันก็จะเปล่งแสงสีเขียวออกมาทั้ง11คู่เลย นอกจากจุลินทรีย์และหิ่งห้อย ที่เราพบบนบกแล้ว ยังมีสัตว์อื่นๆอีกหลายชนิด ที่สามารถเรืองแสงได้ แสงที่สัตว์บกอีกชนิดหนึ่งที่สามารถเรืองแสงได้นั่นก็คือ แมงคาเรือง เจ้าแมงคาเรืองเนี่ย มันเป็นตะเข็บชนิดหนึ่ง ที่ตัวเรืองแสงได้ เมื่ออยู่ในที่มืด มีขนาดเล็กเท่าก้านไม้ขีด ยาวประมาณ 3.5 ถึง 4.5 เซนติเมตร มีจำนวนปล้อง 30-66 ปล้อง หรืออาจจะมีมากกว่านั้น ขายาวกว่าความยาวของปล้องมากเลยนะ มันสามารถเปล่งแสงออกมาได้ทั้งตัว เป็นแสงสีเขียวปนเหลืองเรื่อๆ เจ้าแมงคาเรืองเนี่ย พบมากตามบ้านที่มุงด้วยหลังคาจากแถวชนบท ก็เพราะว่า มันชอบอาศัยอยู่ตามซอกเล็กซอกน้อยของตับจาก ที่มุงหลังคาในครัว นอกจากนั้น มันก็ชอบอาศัยตามที่รกรุงรังและกองขยะมูลฝอยอีกด้วย นอกจากนี้ เราก็จะพบสัตว์จำพวกหนอนทะเล ซึ่งมีลำตัวยาวเป็นปล้องๆ แต่ละปล้องก็จะมีระยางสีรุ้งหนึ่งคู่ อยู่ข้างลำตัวของมัน อาศัยอยู่ในทะเล ช่วงเวลาประมาณเดือนเมษา ใกล้ๆวันสงกรานต์ เราก็จะพบอยู่ในบริเวณน้ำกร่อย หรือแม่น้ำลำคลองที่ติดต่อกับทะเล เพื่อผสมพันธุ์ ชาวบ้านมักจะเรียกว่าเจ้าตัวสงกรานต์นั่นเอง เจ้าตัวสงกรานต์เนี่ยสามารถเรืองแสงได้เหมือนสัตว์อื่นๆด้วยเช่นกันนะ ส่วนเจ้าตัวไซปริดีนา เป็นสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งที่สามารถเรืองแสงได้ ความสามารถของมันเนี่ย มันสามารถเรืองแสงได้เท่าขนาดตัวจริงเหมือนแมงคาเรืองเลย ถึงตัวมันจะเล็กขนาดเมล็ดมะเขือเทศ ชอบลอยน้ำอยู่ตามชายฝั่งทะเล ถ้ามีสัตว์ชนิดนี้รวมกลุ่มอยู่มากๆในคืนข้างแรม จะทำให้เรามองเห็นพื้นผิวน้ำทะเลเรืองแสงได้สวยงามมาก ชาวประมงหรือชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามชายทะเล จะเรียกสัตว์พวกนี้ว่า ผีกระสือทะเล สัตว์ทะเลอื่นๆที่สามารถเรืองแสงได้ก็มีอีกหลายชนิด เช่น พวกไรน้ำทะเล หนอนทะเล หอยสองกาบ ปะการัง แมงกะพรุน ไปจนกระทั่งสัตว์ใหญ่ๆเช่นพวกปลาเป็นต้น สัตว์ทะเลชนิดหนึ่ง มีลักษณะคล้ายช่อดอกไม้เล็กๆมันก็สามารถเรืองแสงได้ด้วยเซลล์ที่เป็นแกนในลำตัว ผิวชั้นนอกบางใส จึงทำให้เห็นแสงได้ เช่นพวก แคมพานูลาเลีย เฟล็กซูโอซา หนอนทะเลเรืองแสง พบมากในหมู่เกาะอินเดียตะวันตก ซึ่งจะรวมกลุ่มว่ายอยู่ตามผิวน้ำ เปล่งแสงสีเขียว หนอนตัวเมียจะเปล่งแสงเรียกตัวผู้ เพื่อต้องการให้มาผสมพันธุ์ โดยวิธีปล่อยเซลล์ออกมาจากลำตัว เพื่อผสมพันธุ์กันภายนอกนั่นเอง ไรน้ำทะเลเรืองแสง มีลักษณะคล้ายไรน้ำในน้ำจืด ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนั้นนะ ทหารญี่ปุ่น ใช้แสงที่ได้จากไรน้ำทะเลเนี่ย อ่านแผนที่เพื่อหาทิศทางในขณะเดินเรือด้วยนะ ไรน้ำทะเลเนี่ย สามารถนำมาตากแห้งเก็บไว้ใช้ได้ เวลาที่ต้องการใช้แสงของมัน ก็นำมาผสมน้ำ ก็จะได้แสงสีน้ำเงิน สว่างพอที่จะอ่านหนังสือหรือแผนที่ ได้ในเวลาที่เรามีศึกสงครามที่ไม่ต้องการแสงไฟมากๆนั่นเอง สัตว์ทะเลชั้นสูงที่มีกระดูกสันหลังที่เรืองแสงได้นั้นน่ะ ก็ได้แก่พวกปลาบางประเภท ส่วนใหญ่เป็นปลาน้ำลึก ปลาเรืองแสงแต่ละชนิดเนี่ย จะมีลวดลายบริเวณที่เรืองแสง หรือตำแหน่งที่เรืองแสงบนลำตัวแตกต่างกัน ปลาน้ำลึกในทะเลที่แสงแดดส่องลงไปไม่ถึง จะสังเกตลวดลายการเรืองแสงที่ต่างกันว่าเป็นศัตรูหรือพวกเดียวกัน ส่วนปลาบางชนิด ก็จะมีอวัยวะเรืองแสงข้างลำตัว โค้งตามกระดูกสันหลัง มองดูสวยงามมาก ปลาเรืองแสงได้โดยเซลล์ที่ผลิตแสงได้ภายในตัวของมันเอง บางชนิดเป็นการเรืองแสงที่เกิดจากเซลล์ของแบคทีเรีย ที่อยู่ประจำตัวบริเวณที่เรืองแสงนั้นๆ ปลาหมึกเรืองแสง เราจะพบมากในทะเลและตามหมู่เกาะต่างๆในประเทศญี่ปุ่น บริเวณที่เรืองแสงของปลาหมึกญี่ปุ่น ก็คือบริเวณหนวด กล้ามเนื้อเหนือตา ตามลำตัว และบริเวณสันหลังเหนือกระดองหมึก สรุปได้ว่าการเรืองแสงของสัตว์จะเกิดขึ้นภายใต้สภาวะแวดล้อมที่ต่างกัน และมีผลแตกต่างกันในเรื่องของสี แสง ตำแหน่งที่เกิดแสง ช่วงเวลาที่เกิดแสง และจังหวะของการเรืองแสงนั่นเอง